ผมลองแผ่น ลงเซฟเกม Garo ให้ดูนะครับ อันนี้คือแผ่นที่จะส่งไปนะครับ ส่วนอันเนี้ยเป็นเมมเซฟของผม อันนี้ไม่มีให้ไปนะครับ จะมาลอง test ให้ดูเท่านั้น เปิดเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าเซฟอันนี้ยังไม่มี เมมตัวนี้ยังไม่มีเซฟเกม Garo อยู่นะ ผมเซฟเมมครับ ครับมันจะเป็นเมมว่างนะครับตอนนี้ ยังไม่มีเซฟนะครับ นี่คือแผ่น ในตัวแผ่นมันจะมีวิธีการ ใช้งานบอกไปด้วยนะครับ ใส่แผ่นแล้วเซฟเมมเซฟของคุณแล้วเปิดได้เลยครับ พอเข้าหน้าจอนี้ก็ทำตามขั้นตอนที่ผมแนะนำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เลื่อนมา มองไม่เห็นเลื่อนมาคำที่สั่งที่2นะครับ แล้วกดกากบาทแล้วก็ เลือกคำสั่งแรก กดกากบาท แล้วพอมันขึ้นพีทเวท ไอ้พีทแอนนี่ก็กด X อีกทีหนึ่งแล้วเลือกคำสั่งที่2ครับ กดกากบาท และอันนี้รอครับรอเขา อ่านจากแผ่นบันทึกลงข้อมูลลงใส่เมมเซฟครับ พอมันเสร็จแล้วปุ๊บกด X อีกทีหนึ่ง เท่านี้ครับเสร็จแล้วนะครับก็เอาแผ่นออกได้เลย หรือจะปิดเครื่องก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ โอเคเดี๋ยวผมเปิดเครื่องดู เห็นไหมครับ มันมีเซฟเข้ามาแล้วนะครับ เซฟ Garo เอาไปใช้เล่นกับแผ่นเกมได้เลยครับเซฟตัวนี้นะครับ